ไม่ไหวรถเคยจะบ่ติดบ่อี รถ ตู้เขาจะบ่ติดบ่
โอ้โห ถึงแล้ว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ วันนี้ลุงช่างพาทีม YouTube มา บ้านสวนพี่ยูโรนะคะ
ลงไว้นี่
โอ้โห
โอ้ มาแล้วมาแล้วเป็นไงแอดชัย
กำลังรอกำลังเสริม
โทรหาใครด่วน
โทรหาลุง
ว่า
เอาบ้านล็อกไอศาลาน็อกดาวน์พี่ยูโรช่วยลงหน่อย
โอ้ พี่ยูโรเอามาลงไว้ที่สวน
ตอนแรกว่าจะเอาเข้าตรงโน้นตรงลานปูนแล้วรถมันเข้าไม่ได้
ค่ะมาถึงแล้วนะคะจ้ะ
ก็เลยว่าจะเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเขาให้เขาเช่าเคมาอีกรอบหนึ่ง
เออค่ะ เข้าไปนี้ติดเลยเนาะ
ติดเลยเพราะว่าดินเพิ่งถม
อ๋อค่ะอืม
ดินเพิ่งถมพร้อมกับพี่รอมอ่ะเป็นรอบขอบ
อืม เข้ามา
ลงโล่งๆนี่บอก
อ๋อ วางโล่งๆเลยเนาะ
มีรถเลี้ยวรถอะไรเปล่า
พี่ขับรถแล้วครับพี่กันแบบพุ่งออกไปง่ายเลยไหมครับ มันก็สิรุดปุ๊บลงเลย
ก็มาช่วยนะคะ มาช่วย
เอาเข้ามาลึกๆหน่อยได้ไหม
ไม่ต้องยกยากเลยครับผม
อ่ะเอาเข้ามาลึกๆหน่อยได้ไหม นี่เลยเหรอ
ไม่ต้องไปกลางเลยป่ะ
นี่ค่ะ เป็นบ้านพี่ยูโรนะคะ วันนี้มาบ้านสวนพี่ยูโรนะคะ นี่ค่ะ มานำศาลาลง
แต่ถ้าพี่เอาวางไว้แฉะ
เราขออนุญาตตั้งกล้องไว้ตรงนี้เนาะ เพราะว่าตรงนั้นแดดร้อน ปุ๊
เป็นลานปูนได้ดีกว่าแบบ ที่ลุงบอกลานที่ดีกว่า
นี่นะคะ กำลังหาจุดวางนะคะศาลา
เตรียมช่วยกันศาลาลงนะครับ พี่ยูโรเรียกผมแต่เช้าเลย ศาลามาแล้วโทรหาลุงให้พี่หน่อยว่าไง
เอาแล้วทำไมไม่โทรหาผมอ่ะ
ผมก็เลยบอกว่าทำไมพี่ยูโรไม่โทรหาลุงครับ พี่ยูโรบอกว่า โทรหาน้องชายน้องชายไปบอกว่าให้โทรหาลุง ผมก็เลยบอกว่าแจ้งลุงหรือยังว่าไงบอกพี่ยูโรแจ้งลุงไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่างั้นครับ
เออ
แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนนะ น้องชายไปบอกก็เลยบอกครับครับเดี๋ยวผมโทรหาลุง
แจ้งจะแล้ว
ไม่รู้เรื่อง
ให้
ไม่รู้เรื่อง
ผมไม่ได้ว่าผมโทรไปหาลุง
อ้าวแล้วรีบนี่มั่วนี่ไม่รู้เรื่องไงมั่วแล้วมั่วแล้วไม่รู้เรื่อง
ยาว ไม่ได้มั่ว นวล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 
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ผมถามแล้วเมื่อเช้า
มั่วแล้วมั่วแล้ว
เอาแล้ว
ผมถามน้องชายอยู่
วันนี้วันอะไรมันใส่สีน้ำเงินเนี่ย
อ้าวจะไปทำงานก็มันไม่มีเสื้อสีเขียว
วันนี้มันวันพุธเขาสีเขียวกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อแบบนี้ไม่มีเหรอ
มี
แล้ว
เออ
โอ้ยมันของไหมเนาะ
ทำไม โอ
ค่ะ
้
เขาเอาไว้เก็บเข้าตู้ อย่ามาหันไปค่อย
ค่ะศาลานะคะ
นะครับผมโอ้ศาลาศาลา
ศาลาครับอ่ะ นะครับ
เอาไอ้แบบมากสิให้เขาเจ้าแบบ
ลุงจอมพลังของเรานะคะ 1 2 3
แกะเสื้อให้เรียบร้อยแล้วก็ ปุ๊บออกไปเลย เขาบ่ต้องยก
ปล่อยสไลด์เลยใช่ไหม
5 6 7 8 นะคะ
เออ เพื่อจะเอายกลงในบัตร
8นะคะ 9
ก็เอาลงเหมือนเดิมมาแล้วเอาลงข้างนึงแล้วก็ยกหัวไว้แล้วให้รถเดินหน้าแล้วก็หย่อนลง
ฮะ เออใช่แบบ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะค่อยเอารถเครนมายกอีกรอบนึง
อ๋อมันจะรถเข้มมัน
ใช่เพราะว่ามันเข้าไปข้างในแม่รถมันติด ดินเขาเพิ่งจะถมทางเข้าเนี่ยเพิ่งจะถมเมื่อเร็วๆนี้เอง
อืม
กลัว
เมื่อ 2เดือน
บอกเพิ่นจะเอาเข้าข้างในอยู่ลุง
ลงไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ
เพิ่นจะเอาเข้าข้างในพุ่นนะ
อันนี้
เข้าใจ
เขารอรถเครนไอ้นั่นแต่เอาลงไว้ก่อน
เข้าใจว่าอยากเอาเข้าไปข้างในมันเข้าไปไม่ได้
มันเข้าไปไม่ได้
มันก็ติด
แค่เราเดินก็ตบแล้ว
เอากันย่างยกไปตัว
วันนี้ลุง ใส่ชุด smart เลยวันนี้
ฮาว้าว โอ้
เอาวางกล้องสิครับ
ครับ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 โอ้โห
เอาได้เลยครับผม ไม่มีคนถือกล้องให้ไหม
ไอเรา
โอ้
นี่เด้
ก็เห็นรถมันถอยเนาะก็เลย
ภาพกีฬามันๆนี่ครับ
เอาไปทุกคน
FC ช่วยกันก่อนนะครับ
ไป
มาลุงมาแล้วเดี๋ยวมีงานของลุงต่อ
ไป
ปลามนเราไม่มาล่ะ
เอา
โอ้ยมาเป็นช็อตเด็ดกันแล้วครับ
ปลามนตัวยิงแข็งแรง
โย
ไปค่ะ
แข็งแรงกว่าเสือพระไปปลามน
นะ
แล้ว
เสือ
เอาต้นทาสีนี่เนาะ
เป็นแค่ผู้ชายเฉยเสือน่ะ
โอ
กำลัง
้ทาพื้นสีฟ้าบอก
สีน้ำมัน เรื่องเดียวกัน
แต่กำลังมันไม่มีเหมือน
เราจะทำยังไงคะลุง
ผู้หญิงบางคนนะเสือน่ะ
เราจะทำยังไง
เสือ เสือซ่อนเล็บหรือเปล่า
โอ้ยมันไม่มีเล็บ
เสือ เล็บอะไรนะ เล็บอะไรนะ
เสือซ่อนเล็บ
วัน
อันนี้เสือเล็บขบ
นั้นผมเห็นเขาเอาลงอ่ะ
มีเล็บด้วย
เขาดึงมาแล้วก็ข้างลงก่อนแล้วก็ยกขึ้น
ครับผม ดึงถอยหลังขึ้นคันรถ
ครับ
หย่อนเสาหลังลงพื้นให้ได้อย่างเดียวครับคือปลอดภัย
ใช่ ครับผม
วางแผนก่อนเด้อ
น่าจะเป็นที่เดียวกันมั้งที่ไปสั่ง
ที่เดียวกันครับ
วันนั้นพี่เข้ามามีแต่คนหุ่นแบบ
เป็นที่เดียวกันเนาะ
ยังกับอาโนทั้งหมดเลย3 คน 3คัน
มันตัวดะข้างนอกไปกระเด้าแต่กล้องไปละลวด นู้เคยรถ
เอาไปว่างไว้มองหันแดดมันก็ฮ้อนนั่นตัว อันนั้นกับโทรศัพท์อันนั้นกับโทรศัพท์ลุงกับว่างไว้หันแดดมันฮ้อน
เต้ แต่เวละลวด โรนูตะดะเนาะร่มมันร่มนู่นร่มเห็นไหมนั่น
แล้วก็เอาโทรศัพท์ไปว่างไว้ในโฮมพุ่นเพิ่นว่าหั่นน่ะ แปะแปะ
มุมมีโน่ไปล้อ
เดี๋ยว
เออมุมมึงนี่ก็บ่เอาไปน้องๆมาสิว่า
น้อง นี่ครับน้อง
เดี๋ยวผมจะทำให้สบายกว่านั้นอีกครับ
ค่ะ
ทำไงพี่ดำเลยป่ะ
เขามีอุปกรณ์มาโอ้แจ๋วแจ๋ว
ข่อยล่อดำอยู่ โอ้มันเอาเล็กพาดโอ้ยมันก็ ไหล
เออ
แรง
แจ๋ว
ไม่แรงครับ
หย่อนใส่ เนี่ยคานจะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะอันตรายก็ตรงที่ว่าเสาจะลงพื้นเนี่ยครับแต่เราไม่ต้องมองพื้น เราเอาดูตรงนี้อย่างเดียวครับผมปล่อยสโลว์ลง นิ่มกว่าคนลงครับ
ปกติพี่เขาเอาลงคนเดียว
รอ
ได้ถึงขนาดนั้น
พี่เรียก เลย
พี่
คือปกติเราไม่ต้องยุ่งเลยนะพี่เขาจะลงคนเดียว แต่พอดีมีหลายคนมาเขากลัวเสียน้ำใจ น่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วใช่ไหมพี่
คนรอตั้งแต่7 โมง
เอาเลย
ใครบอก9:30ก็รอ9 โมง
จะไปใช้คนเหมือนกันครับแต่อันนี้เอาไปลองเพื่อให้ไม่อันตรายครับ ครับ
เราจะวางตำแหน่งดูกะตำแหน่ง
ครับเดี๋ยวให้คุณเนี่ย ตอนที่หย่อนเนี่ยถ้าจะทิ้งไว้แค่หนึ่งคนแล้วผมจะบอกดึงดึงดึงห้ามเดินหน้าอย่างเดียวครับ ตอนแล้วหย่อนลงเราก็
เป็นไหมเรา
แอดใจ
รู้เรื่องไหมเขาคุยอ่ะ
แอดใจลอง
ใครจะจับไปแค่แล้วผมต้องอยู่ด้วย
แอดใจ
ไงผมจะยก
ไม่ได้ไม่ได้เอา
ผู้หญิงสิ
เหรอ
ไม่ต้องผู้ชาย
ผู้หญิงไม่ได้มัน
ผู้หญิงไม่
ตอนลงอย่าช่วยผมนะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเดียว
ถูก
เพราะตอนที่หย่อนน่ะที่ผมเห็นส่วนมากชอบจะไปช่วยไม่ต้องช่วย
ถูกถูก
แค่จับไอ้นี่อย่างเดียว แค่ตรงเนี้ย สมมตินี่
อะไรแบบนี้
นี่ครับ
คานมันรับ
ใช่ขอให้อยู่ตรงกลางเนี่ย
ตำแหน่งคาน
ครับ
รู้เรื่องไหมนี่
ห้ามเดินหน้าอย่างเดียวแต่ผม
ห้ามเดินหน้านะ
ดึงดึงเงี้ย
ตำแหน่งนะกะตำแหน่งให้เป๊ะนะ
ถ้าไม่เป๊ะ
คานตรงนี้ลงนี่
ถ้าแค่หมุบเข้ามาข้างในพื้นระเบิด
ครับ รับเลยนะ
รับผิดชอบนะ
เอาแล้ว
พี่เสือน่ะนะแบก
รับผิดชอบนะ
คุณเป็นวิศวกะ
ง่ายครับเดี๋ยวผมบอก
จะบอกนะเดี๋ยวไป
เรามั่นใจในตัวเอส
ดึงอย่างเดียวดึงคันรถ
ตอนนี้ตอน
ดึงดึงดึง
ครับเดี๋ยวผมดูงานให้ครับมาตอนวิ่งการขนส่งเนี่ยครับ
ครับ
หนึ่งสองครับ เอากลับไปก่อนกลับไปก่อน
กลับไปก่อนกลับไปก่อน
กลับไปก่อนใช่ไหมฮะ
หนึ่งสองครับ
ระวังมือด้วยทุกคน
หนึ่งสองสาม ขออยู่หลังหมดเลยครับหนุ่มๆแข็งๆใครแข็งมาก
โอ้ผมพูดตลอดเลย ช่วงนี้จะแข็งอยู่
เอามาเข้ามาอยู่กับผมไม่ต้องกลัวครับผมประสบการณ์เกือบ20 ปีครับ
พี่20 ปีทำอะไร
20 ปีเนี่ยคือถ้ารู้ไม่ปลอดภัยเราวิ่งก่อนเลย
หนึ่งสอง
มา
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม หนึ่ง
สอง
หนึ่งเอาฝั่งละสอง
หนึ่งสอง
ขอน้ำมาอยู่คนนึงเพราะน้ำหนักอะมันจะ
ชิดเข้ามานี่ตรงกลางนี่กับพี่เขานี่
ใช่น้ำหนักมันจะอยู่ข้างหลังหมดเลย
ไปพี่ไปฝั่งไป
ห้ามโดดอย่างเดียวเราต้องทำหน้าที่ของเราเราห้ามโดดนะ
ห้ามโดด
หนึ่งสอง
ให้เท่ากันให้เท่ากัน
balance
ย้อนเอาอกรองห้ามเอาหัวมุดเด็ดขาดเอาอกรองดันย้อนไว้
เอาหัวมุดลงไป
ไอเคว่าไง
โอเค
แม่นไหม
แม่นเป๊ะครับ
เนี่ยแต่คุณอยู่เฉยๆนะ
แล้วผมบอกอย่านะ
อยู่นิ่งๆแป๊บนึง อ่ะของผู้ชายคนข้างหน้าสองคนครับ
ยายสองคนนะ
ห้ามกระดกห้ามงัดกันนะ
ห้ามงัด
ปล่อยตามรถมา
อ๋อ
ปล่อยตามรถมาตอนนี้มันชันอย่าง
ครับครับ
โอเค
ผมปล่อยเสาเหล่าลงพื้นไม่ได้ครับ หงายท้องแน่
เอาเดี๋ยวนะ
ปล่อยตามรถมาห้ามกระดกนะปล่อยตามรถมา
ปล่อยตามรถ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 
แป๊บนึง
จำนะพี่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 
เดี๋ยวมันครอบเข้ามาไม่ได้
นิดเดียวนิดเดียว
พอครอบได้นะครับตำแหน่งลงครับลุง
ได้ได้ ไม่ต้องเอ็นไปข้างหลังนะจะค่อยๆเอาลงนะ
ปล่อยตามรถมาทำได้
เราเอาเสาหน้าลงก่อนครับค่อยเกี่ยวลง
เอาไม้ไปเพิ่มติดให้ผมหน่อย
ติดเสาเอาไป
ให้เหลือไม้25 เซน
โอเค
เมื่อกี้มันลงไม่ได้ชันแล้วหงายท้อง มันชันไงถ้าลงปุ๊บหงายท้องหงายไส้ครับ เนี่ยง่ายไหมล่ะ
โอ้
ตำแหน่งที่มันอันตรายคือเสาจะลงเนี่ย มันชันใหญ่
โอ้เจ๋ว
อย่าเพิ่งงัดมานะอย่าเพิ่งงัดมาปล่อยมันเคยรถอยู่นั่นแหละ แต่ผมบอกยกนิดเดียวมัน1 นิ้ว
ครับ1 นิ้ว
อ้าวพอพอพอ
พอพออยู่ ติดขาป่ะ มาลงมาลงลง
ช่วยด้วย
สุดยอดสุดยอด
แล้ว
โอ้โหง่ายเลยเนาะ
ประสบการณ์เชี่ยวชาญมา กี่ปีแล้วเนี่ยสุดยอดเลย
20 ปี สำหรับคลิปนี้สวัสดี